I'm at an all-time
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมcaptain's bounty นะคะ ในค่าย PGSLOT ค่ะ วันนี้พาทุนมาที่ สามร้อย นะคะทุกคน ขอ bet ต่ำก่อนเลยนะคะ ไป bet ห้าก่อนนะคะทุกคน มาดูนะคะว่าจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะคะ เป็นเกมลูกรักแล้วนะคะทุกคน เกมนี้ค่อนข้างแตกยากเหมือนกันนะคะ มาดูนะคะว่าเราจะได้กินเกลือหรือเปล่านะคะคืนนี้ ไปจ้ะ หมุนไปเลยจ้ะ แถมลูกคุณสองว่าไง ไม่ไหลต่อนะคะทุกคน ช่วงนี้มันรู้สึกแข็งๆนะคะทุกคน ยังมาอยู่ไหม เริ่มแล้วนะคะทุกคน เริ่มเงียบนี่เอง โอ้ no ไปไหมจ๊ะ มาแต่ลูก scatter ก็ได้ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ของแบบนี้มีได้มีเสียนะคะทุกคน ไปค่ะ ขอ bet ที่สิบต่อนะคะ วันนี้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะทุกคน ไม่แนะนำให้ลงมากนะคะ โดนสลัด โดนสลัด เอาเรื่องนะคะทุกคน เอาเรื่องนี่คือแบบยังไม่จ่ายให้เราเลยทุกคน เริ่มได้กินเกลือเลย โอ้ยเต็มเลย scatter อีกตัวนึง มาไหมลูก ไม่มาค่ะ ไปต่อเลยจ้ะ อย่าทำอย่างนี้ ไม่จ่ายให้เลยค่ะทุกคน พาทุนมาที่สามร้อยนะคะ ตอนนี้เหลือสองร้อยเลยค่ะ อีกร้อย โอ้โห ขอให้แบบมีฉากสวยๆก็ได้ทุกคนแบบ เออสักหน่อยนะลูก โอ้โห scatter อีกตัวนึงค่ะทุกคน ได้ไหมคะ ได้เฉยเลยทุกคน โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้วค่ะทุกคน โอเค มาดูนะคะว่า scatter เราจะจ่ายให้เราเท่าไหร่นะ นะคะ ไปเลยจ้ะคูณสามคูณหกคูณเก้าคูณสิบห้าของเรา มาคูณหก คูณหก ยังไหลอยู่ทุกคนคูณเก้าล่ะ ไม่ไหลแล้วนะคะไปจ้ะ ไปจ้ะอีกเจ็ด free spin เรา ก็ยังไม่ไหลนะคะทุกคนโอ้โห โอ้มาสวยยี่สิบเอ็ดคูณหกล่ะ ไม่นะลูก อย่าแกล้งแม่นะลูก แบบลูกโอเคมาเชื่อไหม เชื่อไม่เชื่อ ยังเชื่อมอยู่โอเคมา นาฬิกานาฬิกา ไม่ได้นะคะทุกคนได้มาห้าสิบเอ็ด โอ้โหทุกคนอีกสี่ free spin เรา โอ้โหช็อตนี้หนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยจ้ะคูณหกละ ก็ยังไม่ได้ โอ้โหทุกคนอีกสาม free spin เรา ได้มาแค่สองร้อยห้าสิบอยู่อีก อีกหนึ่ง free spin oh no หรือมันจะแข็งจริงๆนะทุกคนโอ้โหช็อตนี้เข้าไปรอบสุดท้ายทุกคนอย่าบอกว่ามันจะจ่ายให้เราเยอะนะคะ ยังไหลทุกคนไหลไหมไหลไหม คูณเก้า โอ้โหทุกคนสี่สิบห้าคูณสิบห้า แจ่มเลยจ้ะ ไหลแบบโคโค่แบบทุกคน โอ้โหทุกคนเจอช็อตนี้เข้าไปหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคน ทุกคนจะไม่รอดแล้วค่ะทุกคน รางวัลก้อนโตเรานะคะทุกคนได้มาหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด โอ้โห เงินรวมนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ ทุกคนก็จะไม่รอดแล้ว โอเคถือว่าปิดเกมได้สวยมากนะคะทุกคนก็ได้กำไรกลับมาพันกว่าๆเลยทุกคน สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทีนี้ก็ขอบคุณค่ะ